วันนี้ผมมาที่บริษัท ดับเบิลยู พี อี วี ของ partner ผมนะ หรือว่าอู่รถไฟฟ้าลำพูน เพื่อมาเช็คว่าตกลงแล้วอาการของ Neta V ที่ผมเจอที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันเกิดจากแบตเตอรี่เหมือนที่เราตั้งข้อสมมติฐานไว้หรือเปล่า ปกติแบตมันต้องเท่าไหร่ล่ะวี
มันจะต้องพื้นฐานอยู่ที่สิบสองบวกครับพี่
ไอ้เมื่อกี้น้องน้องวัดเท่าไหร่นะ
หรือ แรงต่ำสุดคือสิบสองครับ
สิบเอ็ดครับ
ถ้าน้อยกว่านี้คือเสียแล้วครับ
โอเคอ่ะน้องลองจิ้มอีกทีจะให้เห็นหน้าจอเดี๋ยวพี่ขอขอไทย ตอนเนี้ย
ใส่แซมแซมแซมใส่ขั้วไว้ด้วยครับ ให้เห็นแรงดันที่ต่ำสุดไว้ก่อน
อ่ะวัดตอนนี้เรากำลังวัดโวลต์ของแบตอยู่นะ พอเสียบแล้วอยู่ที่ สิบจุดเก้าสาม เว้ย
โอเคครับ ถือถือว่าน้อยครับ อาจารย์เป็นยังไงบ้างเนี่ยไม่เจอตั้งนานสบายดี
เออ
รถใหม่นะ
สิบจุดแปดเก้า แล้ว สิบจุดแปดแปด
โอเคครับ
แล้ว
ก็ก็เอาเป็นว่าตอนนี้แบตน่าจะไม่ค่อยดีครับ มันต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าเนต้าครับ มันจอดค้างอยู่ที่ท่าเรือตอนที่เขารอรอขายอยู่มันเป็นเป็นปีอะครับ
ใช่
แบตมันต้องเสียอยู่แล้วล่ะครับ
อืมอ่ะนั่นเดี๋ยววีจัดแบตไปเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราต้องลองก่อนว่าว่าถ้าใส่แบตเข้าไปแล้วมันจะดีกว่านี้จริงๆครับ เดี๋ยวให้น้องลองก่อนก็ได้ครับพี่ปุ๊ก
วัดได้ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ นี่คือแบตอีกก้อนที่เอามาใส่ ซึ่งไอ้แบตก้อนแรกเมื่อกี้มันประมาณ สิบ จุดเท่าไหร่นะ พอจำได้ไหม
สิบจุดแปด สิบจุดเก้าครับ
อ่าสิบจุดแปด สิบจุดเก้า นะ เดี๋ยวเรารอ สิบ นาที คือประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบสอง ประมาณเนี้ย ผมจะลองเปิดล็อกอีกทีหนึ่ง ถ้าเปิดแล้วใช้งานได้ก็น่าจะฟันธงได้แล้วว่าเป็นที่อันนี้ ระหว่างรอทดสอบนะ โดยจะรออีกประมาณ สิบห้า นาทีผมก็พามาดูว่าอู่ของ partner ผม ดับเบิลยู พี อี วี เนี่ยงานมันเยอะขนาดไหน แล้วก็มีรถอะไรที่รออยู่บ้าง ไอ้คันนี้นี่ก็น่ารักนะ คือผมชอบรถสองประตูอยู่แล้วนะดูแต่สภาพข้างในเละมากเลย ผมจะลองถามว่าเขาขายหรือเปล่านะน่าสนใจได้นะ ถ้าสมมุติว่ามาแปลงให้แบบเป็นออฟโรดน่าจะได้อยู่ โอเค คือทุกคันที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นรถไฟฟ้า แล้วก็อันนี้คือส่งมอบไปแล้ว เยอะพอสมควรนะ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็นที่เหลือนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่ามันมันมีเยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นรถกระบะไฟฟ้าขนาดเล็ก พวกนี้เราทำได้หมดนะ จะ modify ให้มันแรงขึ้นแค่ไหน แบตระยะทางเป็นอะไรยังไงได้หมดเลย ขึ้นกับงบประมาณ ขอลองนั่งดูหน่อยดิ เชี่ยแม่ง ไม่ผ่านเนี่ย ไม่ผ่านบอกแค่นี้ วอลโว่คันนั้นก็แปลงเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน มีรถของมอชอมาด้วยนะ ไอ้พวกเนี้ยทั้งนั้นเลย อืม เออ ไปไปดูกัน จะได้เห็นว่า คนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลก โดยเฉพาะเรื่องการ ดัดแปลง modify อะไรทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าจำนวนรถ เท่าที่ดูด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยมันมากมายจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้า โดยเฉพาะรถคลาสสิกเนี่ย เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเบนซ์ น่าจะเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ อี หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คงไม่ใช่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะเพราะ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เนี่ยผมใช้อยู่ แล้วก็ไอ้นี่เป็น โฟล์ค โรเมอร์ ซึ่งน่าจะเป็นรถคลาสสิกที่หายากมากๆนะกว้างมากและโคตรเหมาะเลยกับการเอามาทำ camper camper van หรือว่า camping คือ ทำให้เป็นรถไฟฟ้าแล้วนะ จัดข้างในให้แม่งนอนได้ ไปปล่อยเช่าเป็นม่านรูดเคลื่อนที่ คิดแม่งคืนละ สองพัน นะ ส่วนข้างบนนี้เป็นพื้นที่ทำงานนะซึ่งจะดูรกหน่อยเพราะว่ามันมีเยอะมาก ทั้งมอไซค์ทั้งอะไรต่างๆแล้วก็นี่เลย อันนี้นี่เป็น เซกเวในตำนานของผมเองสองคันนี้เนี่ย ที่จอดเป็นซากอยู่เนี่ยไม่มีเวลาซ่อมนะใครอยากซื้อไปเนี่ยเอาไปตกแต่งหรือไปเปลี่ยนอะไหล่ต่อเองนะ สองคันเนี่ยขาย หนึ่งหมื่น บาทนะ นี่เป็นระดับตำนานเลยนะเป็นตัวที่ทำให้ผมมี ทุน ที่เอาไปใช้สร้าง เอ ที วี ไฟฟ้า ในปัจจุบันนี่แหละเนี่ยเซกเวสองคันเนี่ย เมื่อก่อนนี่ก็ประมาณคันละ แปดหมื่นเก้าพัน นะราวๆนั้น ดูให้เต็มตาจะได้รู้ว่า partner ของผม เป็นอีกหนึ่งในคนที่มีความสามารถมากๆแล้วก็โตแบบก้าวกระโดดนะ คิดว่าไม่นานนี่ก็คงทะลุร้อยล้านแน่นอน สาขาต่างๆก็ ขยายไป หลายจังหวัดละ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียม สิบสอง โวลต์แบบ ห้าสิบ แอมป์อาวร์ ผมก็ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ เนี่ย สิบ นาทีพอดี แล้วผมก็เดินไป ปลด หลังรถโดยกดที่ปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วินาที ปรากฏว่าเปิดหลังรถได้ปกติ แล้วพอเข้ามาในรถ ค่าที่เซตไว้ก็ไม่หายไป นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ฟันธงได้แล้วนะว่าน่าจะเป็นที่ แบตเตอรี่นี่แหละ แต่เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวผมจะทดสอบ อีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าสมมติมันเป็นที่แบตจริงๆผมก็จะเปลี่ยนไปใช้แบตลิเธียมรุ่นนี้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ ต่อสายแตรคืนนะ จบน้อง ฟันธงเลย นะเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในรถ เข้าไปดูในรถแป๊บหนึ่ง ถ้าระบบในรถมันไม่รีเซ็ตตัวเอง ก็จบ โอเค ผมขอเช็ค นี่เป็นการเช็ครอบที่สองนะหลังจากที่ผ่านไปสิบห้านาที แอร์เปิดปกตินะ นี่นะ สรุปเลยเป็นที่ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ ซึ่ง ผมได้บอกทางศูนย์ตั้งแต่แรกแล้วว่าลอง สลับแบตดูได้ไหมนะอย่าเพิ่งให้ไปต่อสายแตรคืนหรือนู่นนี่นั่นเลยเพราะถ้าสมมติว่ามันเป็นที่แบตจริงเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนแค่แบต แต่เขาไม่ยอมทำ นะดังนั้นผมจึงต้องทำเองโดยการมาที่อู่รถไฟฟ้า ดับเบิลยู พี อี วี นะโฆษณาแม่งเลยของ partner ผมคุณวีรศักดิ์แป้นพ่วง แล้วใช้แบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตสิบสองโวลต์ซึ่งเป็นแบตที่เก่ามากแล้วด้วย ใส่ลงไปแทนแบตเดิมซึ่งแบตเดิมเนี่ยวัดได้ประมาณ สิบจุดเก้าแปด มั้ง หรือสิบเอ็ดนิดๆเนี่ยมันเสื่อมนะคาดว่าคงเสื่อมจากการที่จอดทิ้งไว้นานก่อนส่งมอบรถ ซึ่งถึงแม้ว่าจะได้รับการกระตุ้นตอนนั้นแต่หลังจากนั้นไม่นาน ผ่านมาไม่กี่เดือนมันก็เสีย ตอนเนี้ยระบบทุกอย่าง จำค่านะอ่าเข้าไปดูดิ การตั้งค่ารถยนต์ นี่ โหมดการขับขี่อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ฟันธงได้แล้วในเรื่องนี้ ก็ขอฝากเคสนี้ไว้ให้ทางเนต้าไทยแลนด์นะดูไว้ ว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับความสะดวกนะแต่ทำให้ยุ่งยากมากขึ้นแต่ลูกค้าชั้นดีก็คือผมเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก็เลยเอาคลิปนี้มาลงว่าเคสนี้ที่เป็นเคสแรกของไทย มันคงจะตามมาอีก ถ้าแบตสิบสองโวลต์เสีย นี่มันคืออาการของแบตสิบสองโวลต์มีปัญหานะแล้วก็เปลี่ยน แบตซะมันก็จบ เดี๋ยวผมจะประกอบแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตและเดี๋ยวจะ ลงคลิป เผื่อมีใครสนใจซื้อก็มาอุดหนุนที่ ดับเบิลยู พี อี วี ได้ โอเคพระเอกของเรามาแล้วนะคุณวีรศักดิ์แป้นพ่วง ซึ่งเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้รถไฟฟ้า ดับเบิลยู พี อี วี จำกัด โอ้โห ขอยนโฉมรถหน่อยวี
สวัสดีครับ
โอ้โห ยังไม่ได้เจอกันเลยนะวี รถคันนี้ นิดเดียว โอ้โห
ขยะเต็มหน้ารถเลยนะพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่ดูตรงด้านนี้ ยังไม่เข้าหรอก เรามีเรื่องแล้ววี ก็คือพี่จะต้อง ทำแบตสิบสองโวลต์ละ ก็เลยอยากจะให้วีช่วยประกอบให้หน่อย
สรุปว่าแบตเสื่อมจริงเหรอ
เป็นที่แบต นะ เพราะว่าพอใส่ปุ๊บ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
งั้นก็เป็นอย่างที่ผมคุยนั่นแหละครับว่าต้องใช่
อ่า แล้วปัญหาตอนนี้ก็คือว่า ศูนย์บริการที่เชียงใหม่ ปิด นะ พักร้อนจนถึงวันที่ห้า ซึ่งวันนี้วันที่สอง ดังนั้น ผมก็ต้องแก้ปัญหา นะ โดย หาแบต สิบสอง โวลต์อันอื่นใส่แทนไปก่อน นี่ก็เป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่เพิ่งประกอบเสร็จ ในเคสสเตนเลสอย่างดีนะ ใส่ไป ชั่วคราวนะ แทนแบต โง่ๆอันนี้ที่มันเสื่อมก่อนเวลา นะ ซึ่งหวังว่าเนต้าจะเคลมให้โดยเร็วพลัน นะ ส่วนตัวนี้เนี่ย ถ้าสนใจซื้อก็ติดต่อได้ที่บริษัท ดับเบิลยู พี อี วี ของคุณวีรศักดิ์แป้นพ่วง ดูที่อธิบายไว้ท้ายคลิปก็ได้ มันก็จะมีอายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไร อย่างน้อยก็ประมาณห้าปี ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ผมต้องเสียเวลา แล้วก็ต้องมาชาร์จ ในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ off time เพราะความงี่เง่า ของศูนย์เนต้า ที่ไม่ฟังผมแต่แรก เพียงแค่คุณวัด ว่าแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เนี่ย มันเสื่อมหรือยังนะแล้วถ้าเสื่อมก็ลองสลับกับคันข้างๆมันก็จบผมก็ไม่ต้อง เสียเวลา ไปถึงลำพูน เนี่ยเห็นไหมมืดค่ำแล้วเนี่ย นะคราวหลังก็ฟังกันบ้างแล้วกันนะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว เห็นไหมว่าผมต้องเสียเวลาแค่ไหน กับการแค่ไปเช็คว่า ปัญหาที่แท้จริงของมันเนี่ยเป็นไปตามที่ผมคิดหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นตามนั้นจริงๆถ้าสมมุติว่า ทาง neta V เนี่ย ใส่ใจกับผมนิดนึง นะ ลอง วัดกระแสของแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเอารถไปเช็คที่ศูนย์ผมก็คงไม่ต้องเสียเวลา แบบนี้ ผมก็งงเหมือนกันนะว่า หรือเขาไม่มีแม้กระทั่ง มิเตอร์วัด กระแสของแบต ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอฝากไว้ยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะโฮซอนไทยแลนด์เนี่ยนะ อ่านว่าโฮซอนหรือว่าโฮซอนก็ไม่รู้นะ ดูคลิปนี้แล้วปรับปรุงซะ นะ คุณยังขาดบุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็มีใจบริการมีสามัญสำนึก ตั้งแต่ระดับผู้บริหารของโชว์รูมลงมาเลย ไม่มีคำขอโทษไม่มีการอ่านไลน์หรือ ส่งเสร็จปุ๊บไปอ่านอีกวันสองวันสามวัน แล้วก็ไม่มีการติดตามความคืบหน้าถ้าไม่กระตุ้น ที่สำคัญวันนี้เนี่ยแจ็คพอตด้วยนะ เป็นวันที่ เขาไป พักร้อนกันนะ เปิดอีกทีวันที่ห้ามิถุนาผมถามว่าถ้าสมมติเผอิญผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรม อี วี ผมไม่มี partner อย่าง ดับเบิลยู พี อี วี ขึ้นมาเนี่ยผมจะทำยังไง ผมถามแค่นี้ ถ้าไม่มีแบตสิบสองโวลต์ที่ผมเอามาใส่แทนแบต ลูกนี้ได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่า ผมขอให้เคสนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะ ปรับปรุงบริการสักทีเถอะ ติเพื่อก่อ ไม่ได้ติแบบ บ้าๆบอๆด่าเต็มที่ แต่ผมอยากให้ คนที่ใช้รถแบรนด์นี้เนี่ยเขาได้ใช้ไปอย่างนานๆแล้วก็คุ้มค่า เพราะมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยมัน มันเป็น อี วี ที่ดีมาก กับราคา ห้าแสน กว่าถือว่าดีที่สุดละ ผมไม่อยากจะให้มันเกิด ความคิดในแง่ลบ เกี่ยวกับ อี วี ในไทยมากไปกว่านี้ทั้งๆที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวหลังวันที่ห้าเนี่ยผมจะเอาแบต สิบสองโวลต์ของ neta V ไปเคลม ผมหวังว่า ทางศูนย์ Neta เนี่ย จะไม่ตุกติกจะไม่ลีลาไม่ทำให้ผมต้อง ยุ่งยากหรือว่าเสียอารมณ์มากไปกว่านี้ เพราะถ้าสมมติว่าผมเคลมไม่ได้ผมก็จะระเบิดมันทิ้ง นะ แถวแถวหน้าโชว์รูมเลย แล้วผมก็จะ สร้างดราม่า อย่างรุนแรงหนักหนาสาหัส นะ คุณจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง ผมพยายามข่มใจมีอุเบกขาใช้ธรรมะเต็มที่แต่ถ้ามีอะไรมาสะกิดผมมากไปกว่านี้คุณจะรู้ว่า
Start recording event video.
องค์วิโรธ ผสมองค์เฉลิมชัยผสมองค์ถวัลย์ แล้วก็องค์เต๋าสมชายเนี่ย เมื่อมาอยู่รวมกันในร่างคนคนเดียวเนี่ย มันจะเป็นยังไง เอาใจช่วยทุกคนนะ ขอให้แฮปปี้กับการพักร้อน เจอกันอีกที หลังวันที่ห้า ที่ศูนย์เนต้า